เฉลิมพระชนพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัตติไสย เฉลิมพระยศปรากฏก้องเกลิกไกล เฉลิมพระนามเฉลิมชัยถวายพระพร เอกอัคร นารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์ บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์วงจักรี พระปีชาทรงเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลเปี่ยมศักดิ์ศรี เสริมส่งพระบุญญาบารมี ทั่วธานีแซ่ซ้องเกียรติก้องไกล พระประสงค์จำนงใด ให้สำริด เทพประทานพรสฤษดิ์ วิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์การ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา หัวหน้าจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยคณะจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสงขลา